ผมวิชาประธานราช ผู้แทนสมาคมไม้เก่าในจังหวัดลำพูน การตัดสินใจเข้าร่วม กระบวนการ FLEGT VPA ในครั้งนี้ นับว่าเป็นโอกาสอันดี ที่เราได้เป็น ตัวแทนนะครับ ซึ่งเวทีแห่งนี้ ได้เปิดกว้างเป็นอย่างมาก มีทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ให้ทุกฝ่าย มีส่วนร่วมทุกมิติ ซึ่งเราก็จะได้ เสนอความคิดเห็น และ การพัฒนา กระบวนการปรับปรุงแก้ไขป่าไม้ของประเทศไทย เป็นโอกาส อันดีอย่างยิ่งที่เราไม่รู้ว่าจะหาที่ไหนได้อีก ที่จะได้นำ ความเดือดร้อน อุปสรรคปัญหาและการบังคับใช้กฎหมาย ที่เกี่ยวข้องกับ ป่าไม้ของประเทศไทย ขึ้นมา อยู่ในเวทีระดับชาติแห่งนี้ การที่เราตัดสินใจเข้าร่วมกระบวนการ FLEGT VPA ในครั้งนี้ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีอย่างยิ่งที่เราได้เป็นตัวแทนผู้ประกอบการ ไม้เก่าขนาดเล็ก เพื่อจะได้พิสูจน์ แหล่งที่มาที่ชอบด้วยกฎหมาย ของไม้ การแปรรูป การค้าขายและการส่งออก ตลอดจนถึง การ ควบคุม กระบวนการไม้เก่าที่ ผิดกฎหมายเข้ามาสู่ในระบบของประเทศอีกด้วย เราได้ มีโอกาสร่วมสังเกตการณ์ตั้งแต่ต้น และก็ปัจจุบัน ได้รับการพิจารณาแต่งตั้งเป็นคณะทำงาน ย่อย และก็ คณะร่างข้อตกลงหุ้นส่วนด้วยความสมัครใจ ระหว่างประเทศไทยกับสหภาพยุโรป ดังนั้นไม้เก่าของเรา ก็จะได้ ถูกหยิบยก ขึ้นพิจารณานิยามความถูกต้อง ของกฎหมายหรือ LD แหล่งกำเนิดและกระบวนการควบคุม ห่วงโซ่อุปทานของไม้ ภายใต้ ระบบประกันความถูกต้อง ของ กฎหมาย ของป่าไม้ ของประเทศไทย ควร มีการประชุมสัญจรไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ รวมถึง ให้มีการศึกษา อุตสาหกรรม ป่าไม้ทั้งระบบ เพื่อที่จะให้คณะ ทำงานได้เข้าใจถ่องแท้ เกี่ยวกับระบบ อุตสาหกรรมและบริบท อุตสาหกรรมป่าไม้ ไปในตัวด้วยเช่นกัน